สวัสดีครับ เราจะพามาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง ถิ่นภูเขาไฟอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ครับบนเขามี สระบัวธรรมชาติ สมัยก่อน ขุดไว้ แปลกแต่จริงครับน้ำไม่มีแห้ง เพราะอยู่ที่สูง แต่น้ำจะมีตลอด
ใช่ใช่พี่
เดินเข้าชมข้างใน
지름길만 있으면 엄마가 아직 저기 서 있는 거야.
เราชมในปราสาท แต่ละช่องประตูบานประตู เดินลอดเข้ามา ขออนุญาตข้ามผ่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ นารายณ์บรรทมสินธุ์ ที่ เอาคืนมาจากสหรัฐอเมริกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามเข้า ภาพ แกะสลัก ของ
지름길이라도 있는 거예요?
ดูนะครับนี่ ข้างในของเขาพนมรุ้งปราสาทเขาพนมรุ้ง ครับให้ชม ผู้ใดที่ไม่เคยได้มารับชม ถึงเขาพนมรุ้งก็ได้ชมผ่าน สื่อทุกวันนี้ได้ชมแบบเกาะติด ความสวยงามของปราสาทเขาพนมรุ้ง
เออนอกเออนอก
แต่ตัวล่างไปนี่ นี่ยายไปตรงนี้
นก
นี่ยืนตรงนี้
นก
แต่ว่าใต้เต็มยศ
นี่ครับคือความสวยงามธรรมชาติ นี่ครับทะลุ ด้านหลังปราสาท
ด้านบนก็ได้ของ
ทางด้านหลังทิศตะวันตกของปราสาท สวยงาม ทางทิศตะวันตก ครับมีสิงโตคู่ คอยเฝ้ายามด้านหลัง นี่ครับป่าไม้ร่มรื่น 40 กว่าปีที่แล้วไม่มีเลยครับเพราะว่า ชาวบ้านตัดไปทำฟืนหมด <laughs> ตอนนี้ย้อนอดีตมา 40 ปี มีต้นไม้ขึ้นมาเขียวชอุ่ม นี่ครับ ทางลงด้านหลัง ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เดินขึ้นไม่ได้ เขาจะอนุญาตให้รถเข้ามาทางด้านหลัง แล้วก็เดินเข้าไปชมปราสาท นี่ครับ อากาศด้านหลังทิศตะวันตกของปราสาทเขาพนมรุ้ง ต้นไม้เราชุ่มฉ่ำ นักท่องเที่ยวมาชมปราสาท นี่ครับนักท่องเที่ยว ได้เวลาจะเดินทางกลับ อากาศดีมากตอนนี้ ทางด้านหลังทิศตะวันตก อากาศดี อากาศดีสดชื่น นี่ครับบรรยากาศอากาศปลอดสดชื่น เห็นมองกลับขึ้นไปเห็นยอดปราสาทเขาพนมรุ้ง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ